หึ กินเปล่า
ไม่ดีไม่รู้
ตามพิธีให้พ่อหน่อยได้ไหม พี่ หืม โอเค
เย้
อุ้ย อุ้ย คุณธัญญาการบอกว่าอยากไปงานอีเวนต์น้องแฝด พรุ่งนี้ใช่ไหม อุ้ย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 ไหนไหนไหน โอ้เราได้ไหนทีทีอยู่ไหนคนไหนทีลูกคนไหนที คนไหน ฮะ
เย้
เย่ ไหนพี่ ไอวาไอวาจำพี่หนูได้ไหมจำเฮียได้ไหม ว่าง อุ๊บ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 ไหนคนไหนทีคนไหนที คนไหนที ใช่สตาร์ปาร์ตี้แล้วขอบคุณทุกคนมากมากนะครับ ป้าหนึ่งส่งมาร้อยดวง ไหนคนไหนพี่ เฮียพี่อยู่ไหนเฮียพี่อยู่ไหน ไหน
เขาเป็นคนดีเหรอ อะไรเขาว่าบี มามี
He becomes he becomes the hero known as Shazam, like Superman or Wonder Woman.
มามี
Shazam อย่างนี้เหรอ Shazam
ชาแซม
ชาแซ่
He is a true hero. Shazam. Shazam is fast. Shazam is smart.
พอแล้วแล้วอะไรกันคืนไม่ใช่ว่าจะอีกก็ตัวใหญ่แล้วเหรอ
Shazam is strong.
พรุ่งนี้งานที่ไหน
Shazam cash
พี่ทีก็จะ
Shazam but he is bad.
เอามาจากดีแล้วมันหมดแล้ว
ไม่ใช่ลูกอันนั้นมันเป็น Black Adam has power just like
หืม ฮะ
Shazam used the power
เดี๋ยวน้องพี่
ไอ้วายติด
โอ้โกล่วงแล้ว
lightning to
อะไรครับว่า
บูลาบูลาบู อ่ะตาลปัด มีคนได้ดูคลิปใหม่ยังอุ้ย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 
ไปแล้ว
หืม เบาเบาเบาลูกเบาเบา
ไอติมรถตั๊กครับไอ้บ้า
โอเคเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเช็ดลูกเบาเบา แล้วหลาโอ้ยโคย เบาคุณฟาง คุณฟางส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณนุ่นบอกว่า My Sunshine ส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณครับ โอ้ยน้องกลัวแล้วลูกเล่นเบาๆเล่นกับน้องเบาๆอ่า <laughs> เล่นกับน้องเบาๆ เสียงนี่เจียวจ้าวมาก
จักรจีจักรจี
เออ
จักรจีจักรจี
น้องหนีแล้วหนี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 แล้วหนีแล้ว น้องพีเบาๆหน่อย พี่น้องพีเบาๆหนีแล้วหนีแล้วไอ้ว่าหนีหนีหนีไอ้ว่าหนี โอ้เบาเบาเบา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เบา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 เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอา เอ้ย ไหน เอาไหมคะ เอาค่ะเขาพูดเอาค่ะ อ่านอะไรคะอืม อันนี้เอาไหมคะลูก เอาไหม ขอกันค่ะขอค่ะหนูอยากได้สีอะไร หนูอยาก
ใช่
ได้เอาไหมคะ ขอขอ อ่ะเอามา
เดี๋ยวลูกเอาไปกัดแน่เลย
<laughs> หนูอยากได้สีอะไรคะ
สีอะไรของเธอมันอยู่นี่
โอเค
ไม่เอาไม่เอานะมันของใหม่
เอ้า โอเค <laughs> เล่นอะไรของหนูลูก ไอ้บ้า
ไม่ขอ
<laughs>
นี่คือไดโนเสาร์
ใช่
พ่อขอตุ๊กตาได้ไหมพ่อขอลาบูบูได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พ่อขอพ่อขอ ขอพ่อขอค่ะ พ่อขอได้ไหมคะ ได้ไหม
เขาอยู่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นเหรอ
ใช่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอา มันมีทีเล็กกับไทเซราทอปเหรอไม่พอมันมีทีเล็กกับไทเซราทอป
พ่อไปรับผิดชอบด้วยนะตามไปดูด้วย
เอาเอา เอาเอา ทำอะไรอยู่ที่ไหน
โอ้ขอบคุณครับ ลาบูบูไหนพูดสิลาบูลาคุณหนูลายเต
ทีเล็กเขาเขาเขาไปกระทืบเขาเล่นอยู่อยู่หมดแล้ว
เบาเบาค่อยๆเดิน ใช่ entertain น้องอย่าง โอ้ยพ่อตาลายไปหมดแล้วลูก โอ้ โอ้เบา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  โอ้ยโอ้ยเบาเบา <laughs> น้องหมดแรงแล้วเนี่ย เบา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  พอพอ เบาเบาเบา พี่ทีพี่ทีอยู่ไหนเนี่ย คุณนางฟ้าผมฟูส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะอาจารย์ไม่ไม่หมด คุณเพนพันเกิดพ่อพ่อ <coughs> เราก็ไปทำบุญกันเนาะตามภาษาบ้านนี้มาเก้าร้อยดวง น้องพี เพราะว่าหนูออกดีกว่าปะ กับลาบูบูของเขา เขาชื่ออะไรกันเนี่ย เอามาโบก แล้วคือพระก็คือถือตาลปัตรอยู่เหมือนเลยเขาชื่ออะไรเหรอ
ลาบูบู
เออรู้จักเหรอเขาชื่ออะไรคะ แล้วตอนพระสวดใช่ไหมไอวาเขาก็หยิบไอ้นี่มาเนี่ย กังหัน อันนี้เรียกว่าตัวอะไรเหรอ
ลาบูบู
พี่ทีโอเคเหรอพี่ทีไม่โกรธน้องเหรอแต่พี่ทีต้องห้าม
เออพูดเลย ได้สิโอ๊ยเอาไปให้แบบนี้สีชมพูเอาไปให้แบบนี้เอ๊ะอัญญามาทางนี้ลูก
ตลกมากโอ้ยอย่าไปตีพี่สิลูก
สีชมพู ไหนสีชมพูไหน ไม่ใช่
พี่ทีใจดีมากเลยลูกที
อันไหนสีชมพู
มีคนบอกพ่อพ่อแซวไอวาอีกแล้ว ก็เข้าไปดูได้นะน้องบอกว่าตีไม่ได้
ทำไงคะเอาไหม เอาเหรอคะ
นะครับคลิป Beam Oil Channel ใน YouTube นะหรือไม่ก็รอดูพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลง เออ ลงให้ตอนเที่ยง ที่เพจบีมกวี
อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พ่อพ่อบอกสิ
พ่อพ่อ
จะกินเหรอลูก กินเหรอคะ เอาเหรอลูก
พ่อคะอยากให้คิเรอีทำหมอนไอวากับอัญญาด้วยไม่ได้ค่ะเขาไม่เราไม่ไอวากับอัญญา ยาไม่ใช่คลิปไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ คงต้องรอสินค้ามาแล้ว อัญญากับ แต่น้องก็ชอบนะนะ พ่อไปละ เบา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  นี่คืออีกโลกหนึ่ง น้องพีน้องพีห้ามชนน้องอย่างนั้นเดี๋ยวน้องล้ม ดู เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง น้องพีมานั่งนี่ มานั่งนี่ ไปหาพิธีดีกว่าป่ะไปหาพิธีกัน พ่อไปหาพิธีดีกว่า พีพอ
ขึ้นเหรอ
เป็นโลกคู่ขนานที่ไม่เหมือนกันเลย
อืมนี่เลยพอเล่นกับหนูมั่งดีกว่าฮะเราอะ
จบเลยก็ได้ไหม โอ้ย
นี้เมื่อไหร่จะจบคะ
To keep warm
ตอนนี้
in cold weather.
หางคืออะไร
ฮะ
หาง
เป็นไรอ่ะ
ต้องจบช้า
They can use their
เอ๊ะทำไมพิธีเขาเหมือนแบบมีน้ำมูกเลยเดี๋ยวไปพ่นจมูกเขาด้วยนะ
พ่อคะ เราเราใครอยู่
เที่ยวไง หนูปิดปากด้วยลูกใช่
นี่เหรอ อะไรเขาไม่มี
Red.
เอเบเอวีซูเปอร์แมนซูเปอร์พี่หาใจไม่ออก
พรุ่งนี้เรามีงานที่ไหนอ่ามีใครรู้รายละเอียดมั่งโบ
อยู่ใน robot เถอะ
พี่จีมาหามามี
เขาชื่ออะไรอยู่ใน robot
พี่จีมาหามามีเรา
เอ๊ะเอ๊ะซูเปอร์แมน
เอ๊ะ อ่า พรุ่งนี้เราเราไปที่ไหนนะแฟน ว่าไงลูกสาว โบ โบรู้ไหม
มีงานของ ยู เอส เอ ค่ะมันเป็นงานเดี่ยว
How to the best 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 Up,
นั่งนั่งเหรอคะ
go.
งานคือตอนเที่ยงแต่มันเป็นงานปิดเนาะก็อาจจะแบบ ไม่ได้สะดวก
Superman.
งาน
เอ่อไอทีสแควร์
ไอ ที Square
อีก
เพลงอะไรลูก
ตอนนี้กาบี้เบียร์
อืม เขาคือชาแซม ผลไม้ที่พ่อซื้อมาดีกว่าอ่ะ
อะไร
ชาแซม
อะไรอย่าบอกว่า What do you mean?
นี่ this guy และพ่อกิน guy his name is Shazam.
Yeah, she's very fast.
He's very fast. ทันไลฟ์สดด้วยค่ะดีใจที่ทำให้ป้าที่เป็นซึมเศร้าดีขึ้นเยอะเลย
อยากให้ทำสติกเกอร์สาวๆ
Who is this? Who is this in a robot?
เอ๊ะทำไม